Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สวดมนต์กันค่ะ บทสาธยายมหาสติปฏฐานสูตร Evaṃ me sutaṃ. ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ Ekaṃ samayaṃ bhagavā kurūsu viharati kammasadhammaṃ nāma kurūnaṃ nigamo. สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ในหมู่ชนชาวกุรุ นิคมของหมู่ชนชาวกุรุ ชื่อกัมมาสธัมมะ Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. ในกาลนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า ดังนี้ Bhagavā etadavoca. พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสพระพุทธภาษิตนี้ว่า Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางสายเอก Sattānaṃ visuddhiyā. เพื่อความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย Sokaparidevanaṃ samatikkamāya. เพื่อก้าวล่วงซึ่งความโศกและความร่ำไร Dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya. เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส Ñāyassa adhigamāya. เพื่อบรรลุไญยธรรม Nibbānassa sacchikiriyāya. เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน Yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. ดังนี้คือสติปัฏฐานสี่ การตั้งสติไว้โดยแนบแน่นต่อเนื่องในอารมณ์กรรมฐาน Katame cattāro? สี่ประการเป็นไฉน Idha bhikkhave bhikkhu. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ Kāye kāyānupassī viharati. ย่อมเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ Ātāpī. มีความเพียรเพ่งเผากิเลสให้